สวัสดีครับ วันนี้เราก็พามาชมรถ giorno นะครับ ฮอนด้า นะ เครื่อง Honda แท้ เดี๋ยวเราพาไปดูเครื่องนะครับ เป็นไง เครื่อง Honda แท้นะครับ จากญี่ปุ่นเลยนะครับผม เป็นเครื่องตัวสุดท้ายเลยที่ว่านำเข้าจากญี่ปุ่นแท้นะ เพราะติดโควิดช่วงนี้เอาเข้ามาไม่ได้เลยดูท่อครับ ภาพรถสวยๆนะครับลายน่ารัก ดูข้างหน้าครับ เดี๋ยวพาไปดูรอบๆคันนะครับ ไฟลงไฟเลี้ยวติดปกตินะครับผม เบาะ Honda เลย นี่ กาวตามสภาพแล้วพี่ สวย ดูเลขไมล์ ตรงกระจกนะครับผม รถขี่ดีขี่ปกตินะครับ ไมล์จะเนินๆหน่อยนิดนึงเพิ่งทำใส่ใหม่ๆ ตรงหน้าครับ ดูครับ เจ้าของเก่าไม่ได้ขี่นะครับ ก็เลยจะขายนะครับ จะเปิดใต้เบาะให้ดู ดูดิ โอ้โหไม่ได้ขี่ ฝุ่นเกาะเลยนะครับ ใต้เบาะใหญ่ครับ ล็อกได้ปกติ ไม่ออกนะครับ สตาร์ทง่าย สตาร์ททีเดียวติด สตาร์ทเลย ฟังเสียงกัน งานดู เกียร์น้ำมันวิ่งเลยนะครับ สวยสวยสวยๆแล้วรอเลย ขับดีขับได้ปกตินะครับดูหน้าไหมครับ น้ำมันเต็มถัง ไฟลงไฟเลี้ยวติดปกติครับ ดู เห็นปะมันไปเลี้ยวปะไปละ จะดูไฟเลี้ยวหลัง ติดปกตินะครับ ติดปกตินะครับเดี๋ยวกำเบรก นะครับ เห็นไหม นี่ไฟเบรกไฟเบรก ติดปกตินะครับ แค่นี้นะครับผม